สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันเลยนะครับ วันนี้คลิปคอนเทนต์ของผมวันนี้นะก็คือ มาไต่แรงค์ สี่ วี สี่ ขึ้นแรงค์แดงกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ Diamond V ให้ห้าดาวเลยนะ เกมเพิ่มแรงค์มาใหม่ก็ต้องเล่นเยอะขึ้นนะครับ ผมจะขึ้นแรงค์แดงให้ได้นะทุกคน เป็นรหัสใหม่นั่นเอง เพราะว่าผมโดนแฮ็กมา ผมก็เพิ่งเล่นได้แค่นี้เองรหัสใหม่ ใครอยากเล่นก็แอดมาได้นะครับ ยู ไอ ดี ดูดู ยู ไอ ดี เลยนะ ใครอยากเล่นกับผมก็แอดมาได้เลย มา เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า มีชุดใหม่ไหมขอเวลาหน่อยเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับผม สุ่มแชทโลก หาสมาชิก ดูว่าจะมีใครเตะผมออกไหมอ่าไม่เตะนะ ส่วนใหญ่เจอแต่คนเตะ ไม่เริ่ม เริ่มเองก็ได้มา ก็สี่วีสี่อย่างรวดเร็วเลยนะครับ เริ่มที่เกมแรก
Shall we give them a sweet dream
จะมีปืน เอ็ม ห้าร้อย กับยู
or a nightmare?
เอส พี ขีดสองนะครับ
Never underestimate your enemy.
ซื้อ ยู เอส พี
ถึงเวลาลุยแล้ว
อืมเจอแล้ว ไปช่วยเพื่อนก่อน
First blood.
ต้องช่วยเพื่อนนะทุกคน เฮ้ย
ช่วยด้วย
โอ้เพื่อน เอาเร็วไปสิ เอ พี จี โดนเพื่อนลาดไปด้วย มารอเพื่อนไป
ขอบคุณนะ
เพื่อน เพื่อนใช้หุ่นยนต์นะ ขอให้รอด ไม่รอด
Double kill.
เกมแรกเราแพ้ไปนะทุกคน ต่อไปเป็นเกมที่สอง ใครอยากมาช่วยผมมาช่วยผมได้นะ ผมจะได้ขึ้นแรงค์เยอะๆ เร็วๆแอดมาได้เลยนะครับผม ซื้อ เอ็ม พี ไฟว์ มาหนึ่งกระบอกนะทุกคน ผมจะปั้นรหัสนี้ให้ตึงๆเลยนะครับ เหมือนรหัสเก่าของผมเลย ผมเคยขึ้นมาสเตอร์มาสองครั้งนะครับ เริ่ม เหมือนผมเห็นคน ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนอีก ลองยาว เจอคนละ เฮ้ย
ขอบคุณนะ
First blood.
ลูกโม่ด้วย มันใช้ลูกโม่ด้วยนะคนอื่นเนี่ย
ขอบคุณนะ
พันยากันนะครับ ระหว่างผมที่พันยา ผมเจอคน คน ตายหนึ่ง เฮ้ย ไม่มี ไม่มีไอ้บอล เฮ้ย สองหนึ่งมาเหอะ
Double kill.
ผมน่าจะไหวนะ หรือเปล่า คน เมื่อกี้ผมเหมือนได้ยินเสียงเท้า นั่นเจอแล้ว โดนหัวไป โอ้ย
Triple kill.
ล้มไปหนึ่ง แต่เพื่อนไม่ช่วยอ่ะ ไอคนนี้ลากท้ายสุดเลย มา ตาที่สอง ใครมีคอนเทนต์ดีๆอะไรก็แนะนำผมมาได้
ฟื้นฟู อีพีให้ทุกคนแล้ว
แนะนำมาให้ผมเลยก็ได้นะครับทุกคน ผมจะ
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ทำตามที่บอกนะครับ แบบเล่น combo skill อะไรดีอะไรนั้นนะครับ ผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรก็ทุกคนคิดคอนเทนต์อะไรออกก็พิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้ใต้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม แต่แต่ที่ไม่เป็นแบบรีวิวของเติมนะ แบบนั้นผมอาจจะไม่ได้นะครับผม คอนเทนต์แบบของฟรีๆอะไรอย่างนี้นะครับ แบบรีวิว skin ice wall แล้วก็เติมกลุ่ม เก้าสิบ เพชร จะได้ ice wall ตอนตอนนี้ผมได้มาแล้วนะครับผม ice wall สวยมากเลยนะครับผม แต่ยังไม่ได้ เดี๋ยวรอวาง ice wall ก่อน มา เดี๋ยวผมจะได้ให้คนดู ice wall ด้วย เนี่ยเจอคนละ ice wall นี้แหละคนสวยมาก เดี๋ยวยิงก่อน เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างนอก
First blood.
สองคนเลย โอ้เพื่อน ย้อนกลับก่อน ฝั่งนู้นสอง
First blood.
เพื่อนชนะให้ได้แล้วกันสองหนึ่งสองหนึ่งชนะให้ได้นะ เอาเอาหนึ่งหนึ่งนะ มาหนึ่งหนึ่งมาดูกันนะว่าเพื่อนเราจะรอดหรือเปล่า
Double kill.
เพื่อนเรายิงไป
Triple kill.
คนคนที่ล้มไปนะ ระหว่างนี้ก็รอเพื่อนไป เออเออ
Double kill.
เยี่ยมเลย
ตอนนี้ผมได้ที่สองนะ เพื่อนได้ที่หนึ่ง
เยี่ยมเลย
ตอนนี้เราได้หนึ่งแล้วนะ ฝั่งนู้นได้สอง แต่ฝั่งเราได้แค่หนึ่ง
ปลดล็อกบัฟ อี พี รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
เมื่อกี้ผมยังให้ดูไอวอลยังไม่เต็มนะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะครับ ถ้าผมวางไอวอล ไอวอลที่แบบต้องเติมกลุ่มเท่านั้นนะ เป็นของสายเติมนะทุกคน นั่นแหละ ส่วนเสื้อนี้ผมก็สุ่มมานะ สุ่มในตู้ แต่ไม่ไม่ใช่ถาวร เป็นวัน ที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม เก็บไอดอปกัน นะทุกคนผมเก็บไอดอปมา ผมได้โดนมาหนึ่ง ใช้เลยแล้วกัน โอ้ย คน คนอยู่ไหนอะ
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
เฮ้ย
First blood.
ช่วยด้วย
Double kill.
สองหนึ่งไหวชิว น่าจะไหวอยู่
ช่วยด้วย
เพื่อนรอมา รอ
Triple kill.
มาโชว์ไอ้วอลเลยดีกว่า เนี่ยรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม สวยมาก แต่ทุกคนอาจจะได้ดูแค่แป๊บเดียวอยู่นะ
ขอบคุณนะ
ต้องหาโอกาสที่วางไอ้วอล แต่ผมยังไม่มีโอกาสวางไอ้วอลเลย มา ใครอยากมาเล่นกับผม แอดมาได้เลยนะครับผม ผม รอเล่นได้ได้เสมอเลยนะครับผม ผม เอ็ม วี พี สังหารไปหก ได้มีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรก็ได้นะ คือผมคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออก ก็จะเอาเป็นแบบไต่แรงขึ้นแรงแดงนะ ฟาร์มรหัสนี้ไปเรื่อยๆนะ นะครับทุกคน คลิปเก่าก็มีนะ ไต่ขึ้นแรงแดง แต่ผมชอบเล่น สี่ วี สี่ นะ ผมชอบเล่นแบบ สี่ วี สี่ ไม่รู้ทำไม ไม่มีโดน รอ เผื่อมี เอ็ม พี ไฟ อัพ สาม เรียก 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 ไม่มีคน มา ช่วยเพื่อนดีกว่าทุกคน เผื่อมันมา
First blood.
ผมอาจจะเงียบหน่อยนะ บางครั้งอาจจะไม่ เพราะเดี๋ยวตาย โง่ เฮ้ย เกือบตาย นี่ดูไอ้วอลนี้ก็ได้ เฮ้ย ขอบคุณครับ
Double kill.
นี่ก็อึดเอ้ย เอ้ย
Triple kill.
สังหารไปเก้าแล้ว ยังไม่ได้คนดูไอ้วอลเลย โอ้แทบไม่ไอ้วอลก็สวยนะ เหมือนมารีวิวไอ้วอล นี่สังหารไปเก้า อี พี ละ
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ตอนแรกคนอื่นได้สองนำไปสอง ตอนนี้สามสองละ เรานำละ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก ทุกคนก็มาเล่นกับผมได้นะ มาช่วยผมก็ได้นะ เริ่ม ผม ผมว่าผมน่าจะชนะตอนนี้อยู่ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะให้ดูไอ้วอลตอนนี้เลย มา โอ้ยเร็วจัด เร็วจัดอะ คนอยู่ไหน ไม่ผมไม่เห็นคน คนหายจริงๆนั่นแหละ เฮ้ย มันอยู่ไหนอะ มันไปฐานตอนไหนละ ไม่รู้ ไปช่วยเพื่อนกัน
First blood.
เฮ้ย เจอละ เจอหนึ่งคน เฮ้ย เพื่อน ตายไปแล้ว โอ้ย เดินขึ้นไม่ได้ เห็นละ เฮ้ย คนอื่นอะ โอ้ เอ็ม ไฟ อัพสามเลย ดิ ระแวงนิดนึง ผมนี่ระแวง นี่ไอบอ มีไอบอเดียว เก็บ
Triple kill.
สังหารสิบสอง ผมนี่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก มา ดูคิวนะ สิบสองคิว damage สี่พันหนึ่งหนึ่งร้อยสี่นะ ใครอยากมาเล่นกับผมก็มาเล่นได้เลยนะครับผม นี่ได้กรอบนี้ด้วย บันทึกลงเครื่องไว้เลย นี่ขึ้นหลังแดง แค่ตาเดียวก็จบแล้ว ฮีโรอีก ชิวๆนะครับผม มาขึ้นแดง ขึ้นง่ายมาก มา แรงแดงหนึ่งดาวแล้ว สัญลักษณ์เพิ่มขึ้น กลายเป็นสอง ไป โอ้ถ้าเป็นรหัสเก่าป่านนี้ของผมเป็นเลขแปดเลยนะ เพราะว่ารหัสเก่าของผมอะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูดีกว่าเนี่ยผมจะให้ใครแฮกรหัสเป็นนะ มาแฮกให้ผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมให้ดู ยู ไอ ดี ด้วยผมจำ ยู ไอ ดี ได้อยู่ แปดหนึ่งศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่หกหกศูนย์ นี่คนนี้มันแอคเนี่ยมันแฮกรหัสผมไปเนี่ยคนเนี้ย เนี่ยมันแฮกรหัสผมไปทำไมไม่รู้ ใครที่ดูคลิปเก่าจะรู้นะครับผมว่าอันนี้รหัสผมเนี่ย ผมอุตส่าห์ขึ้นมาตั้งเจ็ดอันแล้วเนี่ย ถ้ารวมรหัสนี้ก็คงก็ก็กลายเป็นเก้าแล้วอะ แล้วก็มี master ขึ้นอีกหนึ่งอันด้วย แต่มันแฮกรหัสผมไปอะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าใครแฮกนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนผมหรือเปล่านะ แต่เพื่อนผมบอกไม่ใช่ ไม่รับ add ด้วย เนี่ยรหัสผมอะ มันแฮกรหัสผมไป ใครใครแฮกรหัสเป็นช่วยผมทีนะครับ ผมต้องการรหัสคืนมาก ผมอยากได้รหัสคืน มีคน add มารับไปแล้วกัน อันนี้รหัสล่าสุดเลยนะครับผม นี่เขียนอยู่ โดนแฮกรหัสเลยต้องมาปั้นใหม่ ต้องมาปั้นใหม่เลย มันแฮกรหัสผมอะ โคตรเสียดายเลยทุกคน ไม่รู้แฮกไปทำไมนะ รับ
Chegou a hora,
แล้วใครที่ชอบคลิป นี้อย่าลืมกดไลค์
solta o som.
subscribe ให้ผมด้วยนะ ครับ
Chegou a hora,
วันนี้ผมคงจบคลิปนี้กันไปแล้วนะครับ
solta o som.
สวัสดีครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.